แต่งตัวไปสาวเหนือทำผมงามๆแล้วก็ไปกินอาหารเหนือเจ้า
สวยงาม ผิวเข้ม ตาคม ยิ้มน่ารัก แล้วใครเป็นคนโทรหากันก่อน
เขาอะเป็นคนแรกที่พาไปเจอแม่
<laughs> ดี
Lady Jackie ค่ะ
อะ
แม่
โทรฉันยังไม่เสร็จเลี้ยงหมาอยู่
ต้องพูดภาษาเหนือหรือเปล่าวันนี้
อุ้ย จริงด้วย สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื้อแจ็คกี้ชาคลีนเจ้า
เจ้า
อันนี้น้องแกเจ็ตเจ้าเรียนเชิญตังไหนก่อนเจ้า
วันนี้ Lady Jackie จะพาไปอย่างเจ้า
วันนี้ Lady Jackie ก็เติงหาบ้านกันเลยกะว่า
แต่งตัวไปสาวเหนือทำผมงามๆแล้วก็ไปกินอาหารเหนือเจ้าไปกัน
เที่ยวทิปเที่ยวไม่ได้ก็ทิปเอา นี่ช่องของคนอื่นค่ะ ไม่ใช่ช่องดิฉัน
เที่ยวทิพย์เที่ยวทิพย์เที่ยวทิพย์ปลอดภัยโควิดและเที่ยวทิพย์เถอะนะ
วันนี้ก็เลยแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือทำผมเจ้าแล้วก็เหลือใส่เสื้อผ้าเจ้า
อืม
วันนี้เราจะใส่เป็นชุดเหนือแบบว่าฟิวชั่นอ่ะจะทำผมก่อน
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า
แล้ววันนี้แต่งตัวเสร็จจะไปไหนก่อน
จะไปกินกับข้าวเมืองกัน เพราะว่าเราก็เติงหาเนาะเราจะไปในส่วนของจอผักกาด
เป็นที่เฮาทำไปแล้ว
ใช่แต่
ซึ่งไผ่บ่ได้พอเตื้อก่อน
เราก็จะไปกินแคบหมูไส้อั่วจีนทอดแล้วก็กินกับน้ำพริกหนุ่มพริกเมียงดาพริกอันอ่องอยากอะเธอเคยฟังนิทานคนเมืองก่อนอ้ายอ้ายหมามันจะคบน้องนะมันจะคบคนงามนะกะโอ้อีหมานี่เนอะถ้ามาคบเมียกูนี่นะเดี๋ยวต่อยเลยเอผ่านเวลาไปสองปีอ้ายอ้ายหมามันจะคบน้องมันก็นึกว่าหันพีนะกะเออุ้ยมันม่วนนะ
อ๋อ มันม่วน
ฉันอยากรู้ว่าทุกวันนี้เขายังทำอยู่ก่อฉันว่า
อ่ะถ้าไข่ฮูก็คอมเมนต์พอคุณเดือเจ้า
เออ คอมเมนต์มาเนอะ
กี้จ้า แจ็คกี้จ้า
สวยงามขั้นตอนต่อไปก็คือว่าไล่ผม
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
ต่อไปเปลี่ยนเสื้อเจ้า ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่าบุพาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านาครพิน เป็นได้งามก็ได้ก็
อ่า ได้
ฉันว่าต้องหูบอกให้เข้าเถอะ
หรอ
บอกว่าใส่ถ้ามันจะมีปัญหา
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม
เสร็จแล้วเจ้ากูคนก็เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของร้านอาหารเพื่อที่จะไปกินอาหารเหนือกันเจ้าเดินออกเดินช้างแล้วก็ใส่กราฟิกเลยตรงนี้ไป เราก็มาถึงแล้วร้านอาหารเหนือซึ่งชื่อว่าร้านอะไรก็มาฮู อยู่ตรงไหนก็มาฮู ก็มาฮูอย่างเลยเฮ้ใส่เลยค่ะเฮ้
ก็ปามา
พอออกมาข้างนอกมันก็จะสดใสขึ้นถึงหน้าร้านแล้วเจ้า
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู ยังไง
ร้านดูร่มเย็นสามารถถ่ายรูปได้ว่าเป็นเจียงใหม่ได้อยู่
เป็น feel แบบบ้านป้าเฮียที่อยู่ตรงข้ามบ้านป้าหอย
อยากเข้าใจก็พอหรือว่าเราจะกินนี่ส้มตำแต่ส้มตำไม่ใช่ภาคเหนือเนาะ
별빛이 내린다
อุ้ย
มาได้ยังไง
ใครคะ
อันนี้นะคะชื่อพี่เต็มค่ะเป็น puppy love แจ็คกี้เองค่ะ
หลังจากที่เราเห็นในคลิปพัทยาก็เลยว่าเอออยากเห็น
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งคุยกันตอนที่เราอาหารมาถึงแล้
สั่งอาหารก่อนแล้วค่อยคุย
โอเค
วดีไหม
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ
ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือย้ายโต๊ะปะ
feel เหนือไหม
feel เหนือเชิญค่ะ
เออเห็นว่าพัทยานี้มีคุยกันเกินไปบ้างก็เลยอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบเริ่มก่อน
ขอกินน้ำมะพร้าวก่อนได้ไหมเป็นการเพิ่มฮอร์โมน
อ่าตามสบาย คือแบบเยอะคือทุกอย่างมันต้องแบบเยอะสิ่ง
เขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่สมัยมาก่อนไหม
คือก็เป็นอย่างเงี้ยแหละก็เป็นอย่างเงี้ยแหละแต่แบบ
ใช่ไหมใช่ไหมก็คือสวยตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็นิสัยดี
ไม่คือตอนนั้นพี่เด็กมากไงก็คือว่าคือเมื่อก่อนแบบคือแบบตอนนั้นคือมันอาจจะดูน่ารักอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้แบบ
อะไรมันควรอะไรไม่ควรเงี้ยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอพ่อ ไม่คือตอนนั้นเด็กมากจริงๆแล้วพี่เต็มก็ถือว่าตรงสเปคฉันนะเธอผิวเข้มตาคมยิ้มน่ารักไหนลองยิ้มสิ ดี หนูหนูเป็นยังไงหนูเป็นไง
ก็อย่างนี้นะเออ
หน้าเปลี่ยนไปไหม
ไม่ไม่ก็คือตอนนั้นก็เหมือนยี่สิบกว่าเลยตั้งแต่เด็กอืม
ก็คือหน้าแก่เหรอ
ไม่ใช่ก็คือเหมือนเดิมไง
แต่หนูไปทำศัลยกรรมมาแล้วนะพี่
เหรอ
มันไม่เปลี่ยนไปเลยเหรอ
เปลืองตังค์ที่นะก็ได้อยู่
พี่บอกว่าเปลืองตังค์
อย่าไปรีวิวคลินิกใครแล้วกันก็ถ้าคลินิกจะเข้าก็คิดนิดนึงนะฮะ
เพราะว่าหน้าไม่เปลี่ยนเออนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราต้องพูดก่อนไหมว่าเรารู้จักกันได้ยังไง
อันนี้คือเมาส์ไปแล้วเหรอ
เรียนได้
หนูว่าเมาไปแล้วเหมือนตอนนั้นคำถามมันคืออะไรก็ไม่รู้อยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อไปดูในสปากหวานเจี๊ยบ
ตัดกลับมา
หลังจากนั้นก็ไปขออีเมลพี่
ถามว่าใครส่งเมล
ขอเบอร์ไม่มีหรอกขอเมลอะแต่พี่แบบไม่ให้ไงจำเบอร์ไม่ได้ไงก็เลยแบบเอาเมลไปแทนได้ไหม
อ้าว อ๋ออ๋อ
ก็คือจะตื้อจะเอาสักอย่างคือต้องได้สักอย่างวันนั้นก็เลยเออเอาน้องเอาเมลไปแล้วกันอะไรเงี้ย
แล้วใครเป็นคนโทรหากันก่อนพี่เต็มมาให้เบอร์หนู
เธอมาทวงเบอร์ใน เอ็ม เอส เอ็น ก็เลยว่าตกลงพี่จำเบอร์ได้ยังอะไรเงี้ยแบบต้องได้คือต้องได้ก็คือแบบ
เราได้ไหม
ก็ได้ ก็ต้องให้อ่ะก็คือแบบโอ้โหไม่มีอะไรอ้างแล้วอ่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลยได้คุยกัน
เขาอะเป็นคนแรกที่พาไปเจอแม่แล้วเขาเป็นคนแรกที่โดนมรสุมแม่หนักที่สุด
ถือว่าโชคดีนะไม่มีแม่วันนั้นนี่ไม่มีเต็มในวันนี้นะ
ยกตัวอย่างแม่หนูว่าดุแค่ไหน
สักหนึ่ง
เฮ้ยแต่จริงแม่ไม่ดุแม่ไม่ได้แบบแม่คือแม่ไม่ได้ดุเลยก็คือแบบก็ใจดีนะ
ให้เราเลิกลากขนาดนั้น
ไม่ไม่ถูกเลย
ได้เห็นข่าวว่าอะไรนะเสื้อรอดออะไรนะ
เออใช่เนี่ยปากก็บอกว่าแบบไม่คิดไม่คิด
แต่เล่าสิ
ไหนเล่าสิ
เล่าให้ผู้ชมฟังเขาจะได้รู้ว่าพี่โดนของหรือว่าพี่หลงมัวเมา
ก็คือเสื้อรอดออ่ะมันจะมีเขียนข้างหลังใช่ไหมข้างหลังเสื้อว่าแบบรักชาติยิ่งชีพอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็คือเราไม่ได้เรียกเขาว่าแจ็คกี้
เออ ใช่สมัยนั้นชื่อชาเคอรีน
เรียกเรียกว่าเรียกว่าเออน้องชาอะไรเงี้ยแล้วรักชาติยิ่งชีพมันก็เป็นชอช้างสระอาใช่ไหมแล้วก็เอา
ไอตอเต่าสระอีแล้วก็เอาแบบชั่วไปแปะไว้แล้วก็ให้เพื่อนนะเอาสกอตเทปเออแล้วก็ไปยืนแบบหน้าห้องคือกูมั่นใจมาก
ความรักของตัวเองเปรียบเหมือนชายชาติทหารเป็นสิ่งผิดพลาดในชีวิต
เป็นตำ เป็นตำนานรักดอกเหมย
แค่
เขาทำรักชายยิ่งชีพแล้วพี่แจ็คกี้ทำอะไรให้เขาบ้างอะ
ไม่ทำอะไรเลยนอกจากแบบลีลาแล้วก็แบบไร้สาระ
แต่เห็นว่าเคยไปส่งบ้านเขาด้วย
ใช่สมัยนั้นมอเตอร์ไซค์ว้าย
ก็บอกแล้วแม่ไม่ดุแม่ให้ไปรับเลย
แม่เนี่ยให้พี่เต็มไปรับที่โรงเรียนแล้วก็ให้มาส่งที่บ้านแล้วก็ไล่พี่เต็มออกจากบ้าน
ก็คือแบบไปแค่นี้แหละ
อ่ะเสร็จแล้ว
เออแบบ
ไปเสร็จ
ไป อ่ะตอนนี้พี่เต็มทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็มีเพจขายเสื้อผ้าครับหลักๆเลยชื่อว่าต้องเต็มตู้เก้าเก้าห้าหกแล้วก็มี ไอจี
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับผมณัฐพัฒน์ครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้อ่า
นี่ ตอนนี้โสดไหมคะ
มีครอบครัวแล้วหลุดพ้นแล้วครับผมส่วนสามีในอนาคตของน้องแจ็คกี้นะครับ
อ่ะ ฝาก เอออ่ะ
ก็คือหนึ่งคือคุณต้องชอบเรื่องไร้สาระในชีวิตพอสมควรแบบวันๆหนึ่งสามารถฟังอะไรได้นานๆแบบคือคุณไม่ต้องซีเรียสอะไรในชีวิตมากถ้าคุณเครียดคุณจะแบบประสาทกินทันทีแล้วก็ ก็คือว่าก็ต้องเข้าใจแม่ด้วยแม่เขาอาจจะแบบว่าแม่เขาอยู่คนเดียวไงเขาก็มีแต่ลูกสาวอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
เออ
คือก็ไม่ได้ห่วงเขาอาจจะกลัวลูกสาวไปแบบไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นอะไรเขาก็ต้องกันนิดนึง
สรุปว่าใครโดนแกล้งอ่ะ
ฉันเหมือนฉันเอาเขามาแล้วมาเอามาแกล้งตัวเอง
ก็สงสารแฟนมากตอนนี้มีปะ
นี่ ไม่มี
บอกไม่ได้มากกว่าใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อเหรอ
หาให้หน่อยดิ
แล้วนี่นะคะก็คือความ puppy love ของแจ็คกี้แล้วก็พี่เจมส์สมัยเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วและนี่ก็คือทั้งหมดของความสนุก
วันหลังไม่ต้องเอามาเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Lady ช่อง Lady Jackie ด้วยนะคะ
Lady Jackie ค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเขาไม่ได้เจอกันนานให้เขาวิดีโอคุยกันนิดนึงแม่ดูสิวันนี้หนูเจอใครอ่ะ
สวัสดีครับแม่เป็นไงบ้าง สบายดีครับไม่ได้หายไปไหนแม่อยู่แถวนี้แหละ
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
นี่ไงคะอยู่กับทีมงาน โอเค bye bye แม่ bye bye หลังมาพาพามากินร้านนี้ bye bye
สวัสดีครับ
เห็นไหมเหมือนเดิมแต่ว่าแม่ถามก่อนปิดคลิปนะลูกไปกับใคร
บอกแล้วแม่ใจดี
แล้วก็ต้องโชว์ว่ามีทีมงานมีทีมงานแม่ไม่ได้ไปกันสองคนมีทีมงาน
ห่วงแหละ
ได
ไป้ยังไปจริงยังเนี่ย
ไปจริงรอบนี้ไปจริงละ bye bye ค่ะทุกคน
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู ยังไงจ้า รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า